ข่าวประจำรายการวันนี้ถ้าเพื่อนๆเ,เบื่อข่าวตะวันออกกลางก็ต้องเจอครับเพราะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ลงเหมือนกันหมดผมแยกหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้เป็นเป็นสามกลุ่มข่าวกลุ่มข่าวที่หนึ่งคือลงเหมือนกันเกือบทุกฉบับแต่ว่าพลาดหัวตัวโตเขาเรียกว่าตัวไม้ก็คือเรื่องของ การถลม่มโรงพยาบาลในเขตกาซานะครับก็ลองคิดดูเอากันแล้วกันครับมันไม่ไปข่าวใหญ่ได้ยังไงในเมื่อมันโรงพยาบาลถูกถลม่มถนนกาซาเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตไปห้าร้อยกว่าคนนะครับแล้วเขาก็บรรยายกันว่ามีทั้งเด็ก ผู้หญิงคนแก่แน่นอนครับโรงพยาบาลหมอกรลรงพ่าตัดได้ถูกถล่มาตายเท่าไหร่ไทยรัฐบอกโลกจั่วกลรมนุษยธรรมถล่มโรงพยาบาลเกลือน500ศพในเดลินิวครับเดลินิวก็พาดหัวตัวใหญ่เหมือนกันในขณะเดียวกัก็มีข่าวอื่นด้วยนะครับ โดยเฉพาะข่าวของคุณเศรษฐาที่ไปจีนไปจับมือกับสีจินผิงไปจับมือกับออปูตินแต่ว่าข่าวตัวพาดหัวใหญ่เนี่ยยังเป็นจุดสนใจของโลกดังนั้นเราเป็นคนไทยก็ต้องอยู่ในอิทธิพลเอ,อ่อข่าวนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องสนใจกันหน่อยเดยนี้บอกช็อกโลกจรวดสลมโรงพยาบาลผู้ี้ภัยฉนุนกาซาตายครึ่งพัน ห้าร้อยจากครึ่งพันก็เหมือนกันนะครับแต่ใช้ภาษาครึ่งพันนี่มันน่ากลัวดีไทยโพส์ตก็ลงครับโลกประนามบึ้มโรงพยาบ,บาลแล้วก็แนวหน้าก็ลงครับนะฮะเอาละพอเสร็จจากกลุ่มผ้าหัวตัวใหญ่มาดู พาดหัวตัวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นจริงๆก็คือลงเหมือนกันนั่นแหละก็คือเงินเงินดิจิตอลแจกหนึ่งหมื่นนึงนะครับของมติชนพูดถึงการเดินทางไปต่างประเทศของท่านเศรษฐานะครับแล้วก็ยังอยู่ในข่าวระดมเครื่องบินไปรับคนงานไทยนี่คือกลุ่มที่สอง สยามรัฐเศรษฐาปลื้มพบปูตินจอคุยจีนกับร้องสารปกครองล้มแจกเงินเอานี่คือกลุ่มที่สองผู้จัดการเหมือนกันครับสิเจตัวประกันปลอดภัยพูดถึงเรื่องคนงานแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องถลม่มโรงพยาบาลอาจจะเป็นไม่ได้นะครับข่าวสารอาจจะมาต่างกันดังนั้นพอเราเห็นข่าว เป็นสามกลุ่มนะครับเราเอาปิดท้ายรายการก็ข่าวสดอันนี้แปลกดีครับข่าวสดเลือกพูดถึงเรื่องการอบพยพคนงานแต่บอกแผนใหม่ขนคนไทยบินไปดูใบก่อนใกล้ๆเข้าท่าเหมือนกันนะครับบินไปดูใบแล้วรอขึ้นเครื่องบินกลับที่นั่น มี่อ้นไปไปรับทีเดียวเพราะถ้าไปรับในอิสราเอลี่มันโอ้โหโกลาหลทีทนแรกว่าจะให้ไปอยู่ที่จอแดนก็เกิดเหตุการณ์ยุ่งยากไปหมดแล้วตอนนี้แค่จะถอยล่นเข้าไปในอียิปต์จอแดนนี่ก็ยุ่งยากบอกให้บินไปดูใบก่อนใกล้ๆแล้วไปรวมกันพอได้ยินชื่อดูไปดูใบปั๊บนึกถึงคนอยู่ดูใบที่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่นะครับ อยากจะคิดแต่เราก็ไม่มีข้อมูลครับว่าความกว้างขวางของท่านทักษิณทำให้รัฐบาลเศรษฐ,ฐารู้สึกเออมาพักที่นี่ดีกว่าปลอดภัยน่าจะมีความสัมพันธ์อันดีตรงนั้นเอาละครับปรากฏว่าวันนี้เกิดข่าวอีกนึงซื้อพิมพ์ลงไม่ทันที่เลบานอนติดติกันนั่นแหละครับ จากเหตุการณ์ถล่มโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ต่างคนก็ต่างซักกันออฮามาสก็บ,บอกอิสราเอลทำอิสราเอลบอกเปล่าผมไม่ได้ทำคุณนั่นแหละทำเอาละครับไม่รู้ใครทำกันละก็ซักกันไปอย่างเงี้ยนี่แหละครับสงครามแต่ว่าคนปาเลสไตน์คนอิสลามส่วนใหญ่ทั้งหมดเชื่อว่าเชื่อว่าอิสราเอลเป็นคนทำ แล้วบังเอิญไบเดนก็นอกจากประกาศสนับสนุนอิสราเอลแล้วยังบินไปเจอกับเบนจามินในทันยาฮูที่อิอสราเอลอีกแล้วก็ไปที่จอร์แดนไปที่ตุรกีดังนั้นจากเหตุการณ์โรงพยาบาลถูกถลม่มคนตายจำนวนมากเลยครับมันคิด เราคือความรู้สึกนี่เข้าใจเลยนะครับว่าคนจะรู้สึกทันทีว่าเฮ้ยอยู่ในโรงพยาบาลตายก็บาดเจ็บอยู่แล้วไปไปพักรักษาตัวกํลาลังหมอกำลังพา่าตัดก็เสียชีวิตกันทั้งหมอทั้งคนไข้ก็เลยเกิดเหตุจะลาจนในหลายพื้นที่โดยประชาชนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิมหมดนะครับก็ประท้วงสถานทูตอิสราเอลกับสถานทูตอเมริกา ประท้วงสถานทูตอิสราเอลก็พอเข้าใจได้ประท้วงสถานทูตอเมริกาก็เขาก็รพยายามยังไงก็ไปที่ไปที่อเมริกาที่แต่ละประเทศที่ไบเดนเดินทางไปแล้วก็เลยเกิดเหตุข่าวใหญ่ที่เลบานอนมีข่าวว่าไฟไหม้สถานทูตอเมริกาที่เลบานอน แต่ว่าข่าวมันยังไวมากนะครับผมก็พยายามจะเช็คข่าวจากต่างประเทศได้ของเดลิเมนะครับสถานทูตอเมริกาที่เบลุตเกิดเหตุไฟไหม้และเกิดจราจน State Department รัฐบาลอเมริกาก็เตือนคนอเมริกาไม่ให้เดินทางเข้าไปในเลบานอน แล้วก็ยังบอกอีกว่าเกิดโมโลโตอฟระเบิดโมโลโตอฟอีกระเบิดแบบจุดไฟใส่ขวดน้ำมันนั่นนะฮะเขาเรียกโมโลทอฟเนี่ยที่กงศุนของอเมริกาที่ตุรกีอีกครับที่ตุรกีออกกงศุนอิสราเอลที่ตุรกีอีกผมก็เช็คข้อมูลว่าตกลงไฟไหมหรือเปล่า ไฟไม่สถานทูตจริงไหมสถานทูตเมนกาถ้าเป็นเรื่องมาสถานทูตเมนกานี่เรื่องใหญ่เลยนะแต่จากข่าวเนี่ยก็มีการเเจ้าหน้าที่ของที่เลบานอนก็เข้ามาสกัดกัน้นไม่ให้มอบกระทำการอะไรได้ก็มีการยิงแก๊สน้ำตาฉีดน้ำนะครับอินดีพนเดนต์อเมริกันเตือน อยากเดินคนเปกันอย่าเดินทางเข้าไปในเลบานอนนะครับแล้วก็ที่เบรุตก็คือที่เลบานอนเนี่ยและสถานทูตที่เบรุตเกิดไฟไหมแต่พอมาดูรอยเตอร์เขาไม่ได้บอกอเขาไม่ได้บอกผู้ประท้วงที่อยู่ใกล้กับสถานทูตมีการประท้วงที่ใกล้กับสถานทูตอเมริกา ที่ในกรุงเบรุตนะครับแล้วก็มีการถูกฉีดสเปรย์มีการสกัดกัน้นด้วยการฉีดสเปรย์ฉีดน้ำยิงแก้น้ำตาแต่ว่ารอยเตอร์ไม่ได้บอกว่าเกิดเหตุแต่ว่ามีไฟไหม้ข้างๆไม่เป็นไรครับก็เราก็ค่อยติดตามกันต่อไปก็แล้วกันอันนี้เป็นข่าวโวนล่าสุดจริงๆวันนี้มีข่าว ระจำรายการซึ่งได้ยินชื่อแล้วก็แปลกเสียวเลยครับก็ถ้าอยู่เมืองไทยใครพูดเรื่องนี้ก็ขนหัวลุกเหมือนดูหนังผีนั่นคือทายาทของในคิดในบุตรในเฉลียวสามคนที่เป็นจำเลยทางประวัติศาสตร์ถูกกล่าวหาว่า เป็นผู้วางแผนรอบปองปะชรรัชกาลที่แปดเขามายื่นเรื่องขอต่อสารยาขอให้มีการลื้อฟื้นพิจารณาคดีใหม่เพราะว่าประเทศไทยมีกฎหมายที่ให้ลื้อฟื้นคดีได้ผมบอกว่าฟังแล้วก็ขนหัวลุกถ้าเป็นคนทั่วไปมามาลองเรียนแม้จะอ้างว่าเป็นทายาทหรือว่าจะเป็น ผู้รับมอบอำนาจก,ก็คงไม่เท่าไหร่แต่กรณีนี้มีตัวบุคลากรที่สำคัญที่จะทำให้น้ำหนักอันนี้มีมากขึ้นนั่นคืออาจารย์ปรีชาสุวรรณทัศน์ซึ่งเป็นอดีตคณะบดีคณะนิติศาสตร์ที่มาหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็เป็นอดีตสอสอพรรประชาิปัตยเดี๋ยวนี้อาจารย์เขาก็วางมือทางการเมืองแล้วครับผมเช็คข่าวนี้จากข่าวที่ มีออนไลน์ขึ้นมาจะได้ดูว่ามีสำนักข่าวใหญ่ๆลงข่าวนี้หรือไม่แน่นอนครับลงหน้าหนึ่งนึงสื่อพิมพ์ไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วปรกวากฏข่าวออนไลน์ก็ไม่มีเลยครับมีแต่ประชาไทยครับสำนักข่าวประชาไทยเป็นสื่อออนไลน์นะครับกับ เอ่อกับเดอะโมเมนตัมของประชาไทยพาดหัวว่าครอบครัวนายชิดสิงหเสนีเป็นหนึ่งในสามคนนี่นะครับให้ตัวแทนขอสารอาญาหรือคดีสวรรคตราัการที่8คืนความเป็นธรรมให้แก่ในชิดในบุตรในเฉลียว เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อย่างที่ผมบอกกันแล้วเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลท่านท่านสั้นพอสังเขปครับเขาบอกว่ามีมีข้อมูลใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยเป็นหลักฐานถึงเอกสารห้าร้อยหน้าครับโอ้ใครก็อยากดูนะครับใครก็อยากดู ประชาไทยลงข่าวบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ศาลอาญารัชดาครับนายกังวานในรูปที่ท่านเห็นเนี่ยนกังวานพุทธิวณิชและปรีชาสุวรรณทัตอ,อดีคณะบดีคณะนิติศาสตร,ร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอดีตสอสอป,ประชาธิาััย์รับมอบอำนาจจากครอบครัวของนายชิดสิงหะเสนี มายื่นคำร้องขอสารเพื่อขอให้ลือฟื้นคดีสวรรคตรของรัชกาลที่8ซึ่งเป็นคดีที่มีจำเลยสามคนคือในชิตสิงหัดเสนีนายบุตธรปธัทมศรินมหาดัสเล็กหน้าห้องบรรทมและนายเฉลียวปธุมรถราชเลขานุก,การในพระองค์ถูกกล่าวหาว่ากระทําการปรทุสร้ายในหลวงรัชกาลที่8ถึงแก่ชีวิตและถูกสารตัดสิน ออโทษประหารชีวิตไปแล้วถูกประหารชีวิตไปแล้วนะครับเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์1สี่โดยการยืน่นครั้งนี้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติการเลือกฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่พศ2526ตรงนี้นายกังวานบอกว่าที่มายืน่นครั้งนี้เนื่องจากได้รับคำแนะนำอันนี้สำคัญนะ ตัวละครคนแรกในกลางวันีนผมก็ไม่เคยรู้จักครับแต่ว่าจัดปีชาเนี่ยโอเคฮะเวลโนในสงงังคมอีกคนหนึ่งพอเห็นแล้วยิ่งตกกระจายเอ๊ะมาได้เหรอเพราะอะไรฮะเพราะคาดีนี้ใครก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่ก็รู้อยู่แล้วทุกคนสงสัยกันทั้งนั้นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเอ่เอ ในคิดในบุตรในเสือเป็นคนวางแผนฆ่าแต่บุคคลที่มีน่าจะเป็นคนลั่นกระสุนนั้นเป็นคนที่พูดถึงไม่ได้แล้วลองคิดดูว่าเรื่องอย่างนี้ถ้าไม่มีการพิสูจน์คนก็เชื่ออย่างนี้แต่ไม่พูดถ้าจะมีการพิสูจน์ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่จริงเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีการพิสูจน์ มันก็ดีเหมือนกันครับคนที่ถูกเชื่อว่าเป็นคนลั่นกระสุนนั้นก็ส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตหมดแล้วครับคนที่เกี่ยวข้องก็เสียชีวิตหมดแล้วมีแต่ลูกหลานเท่านั้นที่เจ็บปวดและจะมาขอให้มีการชำระคดีนี้ใหม่เป็นการเลื้อฟื้นพิจารณาใหม่อีกคนหนึ่งที่ผมบอกเอ๊ะคนนี้เป็นคนใกล้ชิดวังนะ แล้วเข้ามามีส่วนในการแนะนำด้วยคือจรันพักดีธนากุลครับที่ผมแรงเงานี้บอกในกังวานระบุว่าที่เขามายื่นฟ้องครั้งนี้เนื่องจากได้รับคำแนะนำจากนายจารันพักดีธนากุลอดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูญอดีตประธากระทรวงยุติธรรมและผู้พิพากษาศาลยุติธรรม ใครก็รู้ทั้งนั้นว่าคุณจรันคนนี้เป็นคนเส้นสายในวังแล้วก็ทำหน้าที่ในการปกป้องวังในานามของสารธรรมนูนมายาวนานมากกว่าเกือบสิบปีครับตั้งแต่การรัฐประหารปี49ที่วันนั้นก็เป็นเลขาของประธานสารีกาแล้วมีการรัฐประหาร เจ้านายคือประธานสันติการในการช้ลิขิตจิตถะก็ไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนายจัลันก็ไปเป็นก็ไปเป็นเลขารัฐมนตรีแล้วก็เข้ามาอยู่ในบทบาทเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปีห0แล้วเขียนอำนาจให้กับสารรัฐธรรมนูญแล้วแกก็ไปนั่งเป็นสารธรรมนูนเองแล้ววันนี้ ก็มีผลงานในการตัดสินประเภทยกล้อสารธรรมนูญมาตลอดที่เราเห็นแล้วก็รู้รู้ทันทีว่าพอเห็นคดีปั๊บรู้ทันทีว่าจะออกซ้ายหรือขวาทันทีวันนี้คุณจรัยมาเป็นคนแนะนำบอกให้ร้องสงิก็ทำให้เกิดความสับสนทีครบบเอ๊ะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วก็ยังมีการแถลงข่าวอีกนะครับ มีการนัดนแถลงข่าวด้วยเมื่อวานนี้เวลา15.30นถึง16.30นที่มูลนิธิซิเนลามาโอเอซิสสุขุมวิทสี่สแม่เจ้าโวยอันนี้แหละเป็นกรณีพิเศษจริงๆเออดูหน้าของคุณคน,นแถลงข่าวอีกทีนะครับให้ท่านดูภาพด้วย เนี่ยครับอาจจะไฟขมุกขมัหหน่อยนะเขามีคลิปถแถลงข่าวเลยยาวสองชั่วโมงมีคนร่วมถแถลงกันหลายคนนะครับแต่ตัวหลักๆคือคุณโอรานคนนี้นี่ครับคุณโอรานนี่นั่งถแถลงข่าวในช่วงเวลาย,ยาวสองชั่วโมงเนี่ยผมอยากจะเอามาขึ้น YouTube ให้ท่านดูแต่ทำไม่ได้ครับเป็นลิขสิทธิ์ของเขา เขาก็มี YouTube นะครับไปหาอ่านดูได้นะครับ f r ร e n d Talk คุยกับเพื่อนเนี่ยครับที่ชื่ออันเนี้ยแต่ว่าโดยสรุปเขาก็เล่าเหตุผลข้อกฎหมายทำไมเขาถึงมาเขาได้รับมอบอำนาจมาอย่างไรแล้วเขาก็มีหลักฐานอ้างตัวบุคคลหลายคนแต่ยังไม่ได้อ้างทั้งหมดนะครับเอกสารต้องห้าร้อหน้า ผมมานั่งพิจารณาดูว่าเอในเมื่อหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นเป็นเรื่องที่ห้ามพูดพูดไม่ได้แล้วใครพูดเรื่องนี้ติดตารางทั้งนั้นเอ๊แล้ววันนี้ในแผ่นดินใหม่นี้คุณโอรานกล้าหาญยังไงที่จะรับอำนาจมอบอำนาจจากทายาทแล้วมาฟ้องศาล แล้วบุคลากรที่ยืนอยู่ข้างๆที่เป็นตัวละครที่คุณโอลานอ้างนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ใกล้ชิดวังด้วยผมเองบอกตรงๆว่าอันที่หนึ่งผมว่าเป็นความเข้าใจจิตใจของครอบครัวของเขานะครับที่ต้องเจ็บปวดเพราะการที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นครอบครัวที่ รอบปงผชนวางแผนรอบปงผชนนี้มันไม่มันไม่ใช่เรื่องดีแต่ในสังคมนี้ถ้าว่ากันจริงจริงเจ็ตัวปีที่ผ่านมาในสังคมนี้ก็ไม่มีใครไปเบรมเขาครับเพราะเขารู้ว่าความจริงมันน่ามันน่าจะคืออะไรที่ไม่ใช่เขาแต่ว่าโดยเอกสารนั้นโดยเอกสารนั้นมันไม่ใช่แล้วนะครับมันบอกว่าใช่เลยเพราะมีการประหารชีวิต คำพิพากษาศาลฎีกาดังนั้นก็น้าประเด็นใหญ่ก็คือน่าเห็นใจครอบครัวเขาที่เขาต้องการจะพิสูจน์เรื่องนี้ประเด็นที่สองในโครงสร้างผมบอกให้จับโครงสร้างก่อนโครงสร้างระบบราชาธิปไตยเช่นนี้เนี่ยการที่ลื้อฟื้นใหม่ตามข้อกฎหมายศาลก็เป็นศาลในในพระประมาพิไทย มันจะเป็นไปได้เลยครับที่จะลืมฟื้นใหม่แล้วจะปรากฏความจริงอย่าลืมว่าในในประเทศที่ไม่มีเสรีภาพประเทศที่ไม่มีประชาธิปไตยนี่การที่จะพิสูจน์ความจริงและไปกระทบต่อผู้มีอำนาจในเชิงโครงสร้างส่วนบนนั้นยากครับมันไม่น่าจะไม่น่าจะเดินหน้าต่อไปได้เอาเถอะแค่ว่าศารรับเรื่องพิจารณานี่ก็ โอ้ยากก็ยากแล้วนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้พิจารณานะครับเพราะว่าเขายืนเมื่อวานนี้ก็ต้องมีเวลาพิจารณาแต่จะรับเรื่องไว้พิจารณาไหมหรือไม่รับเลยหรือว่ารับแล้วมีเวลาพิจารณาโอ้เอกสารอีกห้าร้อยหน้าคนก็สนใจอีกในหลวงรัชากาลที่แปดสิ้นพระชนม์ไปเจ็ดสิบกว่าปีแล้วข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเพราะเป็นเรื่อง มันไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยครับเป็นปมปปมประวัติศาสตร์ที่โลกสนใจจะไม่สนใจได้ไงครับในเมื่อประเทศไทยปกครองโดยมีพระมหกศากษัตริย์เป็นประมุขแล้วประมุขถูกลอบปงระชน,นีแล้วไม่รู้ว่าใครกันแน่นะครับแม้จะบอกว่าสามคนนี้เกี่ยวข้องแต่ไปดูหลักฐานสภาพแวดล้อมเวลาถ้าไปดูสิครับนิทัศการที่ไหนก็นแล้วแต่ รัชการที่หนึ่งรัชการที่2รัชการที่สามสี่ห้าหเจ็ดพอถึงแปดสิ้นพระชนยังไงไม่บอกเลยมันก็มีอะไรแปลกๆความแปลกใจของผมนี้เป็นความแปลกใจเชิงโครงสร้างระบบว่ามันจะออกมาแบบเป็นจริงได้หรือมีคนก็ตั้งข้อสมมติฐาน สงสัยคล้ายๆผมครับอ้าแล้วท่านก็ท่านก็บอกอย่าพึ่งตื่นเต้นกับการลื้อฟื้นคดีสวนรคตถ้าเป็นการลื้อฟื้นเพื่ออาจารย์ประวินเนี้ยท่านบอกท่านบอกเฮ้ยอย่าพึ่งตื่นเต้นถ้าเป็นการลื้อฟื้นเพื่อฟอกขาว รัชการที่แปดไอ้รัชการที่เก้านี่นี่อาจารย์ปวินนะแล้วก็เขียนในเฟ c บ b o ก k ท่านอีกกำลังฟังการเปิดหลักฐานใหม่คดีสวรรคตรลอแปดยิ่งฟังยิ่งแปลกได้กลิ่นต,ตุมาดูการอธิบายของออของอาจารย์ ปวินหน่อยก็แล้วกันครับบางทีอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะผมขออนุญาตอ่านตรงๆนะครับบางทีภาษาท่านก็อ,อย่างว่าท่านก็ใช้ภาษาซึ่งรอย a ล i ิสอาจจะจักกะจี้ใจแต่ผมก็ขอให้ถ่ายทอดตามสิ่งที่เป็นมาของทั้นก็นแล้วกันอาจารย์ปรวินบอกว่าดีดิฉันดิฉันคงบ้าที่ตื่นเต้นไปเอง เมื่อเห็นข่าวครอบครัวสิงหาเสนีขอให้มีการลือฟื้นการพิจารณาคดีสวรครค์ครรอ .8 เพราะเมื่อมาคิดอย่างถี่ถ้วนเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลสิงหาเสนีจะกล่าวหากษัตริย์ภูมิพลว่าเป็นคนสังหารพี่ชายดังนั้นเมื่อดิฉันได้ฟังการถแถลงเรื่องนี้เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา ดิฉันมีความรู้สึกว่าครอบครัวนี้ต้องการดึงทฤษฎีฆ่าตัวตายกลับมาเพื่อเป็นการเคลียร์ชื่อเสียงของวงตระกูลส่วนคนที่ต่อต้านทฤษฎีนี้ยังคงยืนยันทฤษฎีรอบปรงพระชนเหมือนเดิมโดยพุ่งเป้าไปที่แพะสามคนนั้นไม่ว่าจะทฤษฎีไหนไม่มีการเอ่ยถึงความเกี่ยวข้องของภูมิพลแต่ดิฉันคิดว่า การนำเรื่องนี้กลับมาตอนนี้ก็เพื่อให้มันประจวบเหมาะกับการเปิดจดหมายของปรีดีในปีหน้า,าเพราะถ้าทฤษฎีค่าตัวตายฟังขึ้นมันยิ่งทำให้สิ่งที่ปรีดีเขียนถึงเรื่องนี้ยิ่งอ่อนลงไปอีกกลายเป็นว่าคนที่ดันทฤษฎีค่าตัวตายค่าตัวเองเนี่ยนะ ได้ล้างชื่อแพะสามคนแถมโยนขี้ให้ปีดีต่อไปแม่อาจารย์ประวเนนีพวกทีเขียนเรื่องเกี่ยวกับราชสำนักแล้วผมเวลาอ่านผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับเพราะท่านเขียนแบบไม่ต้องอ้อมคอมดีเหมือนกันฟังและเข้าใจง่ายแต่ว่าไปอ่านในเมืองไทยคงยากดังนั้นเรื่องนี้ผมเองไม่ได้ คิดตรงกับอาจารย์ประวินนะแต่ผมคิดในเชิงโครงสร้างว่าเมื่ออำนาจรัดเป็นอย่างนี้ในโครงสร้างราชาธิปไตยอย่างนี้เนี่ยเราจะมีเสรีภาพในการพิสูจน์ในศาลได้หรือในเมื่อเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้เซนซิทีฟเลยเวลาขึ้นศาลยังเป๋เลยนะครับเรื่องการเมืองอย่างอยที่สุดเรื่องหนึ่งสองนี่เป๋หมด แล้วผมจริงๆวันนี้อยากจะเอาเรื่องราวของคดีหนึ่งหนึ่งสองอื่นๆมาประกอบด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บยกยอดไปที่วันเสาร์ก็แล้วกันแต่แปลกใจที่อาจารย์ประวินบอกว่าปีน่าจะมีการเปิดเอกสารของจันปีดีและผมจะตามข่าวมาท่านทราบต่อไปนะครับนี่คือรายการเติมเต็มข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสอสุนันสำหรับวันนี้คือรายการเกาะติดคิดทันข่าว ต้องลาท่านไปก่อนนะครับและอย่าลืมกดไลค์ครับ